รัสเซียทุ่มสุดตัวในการปรับกลยุทธ์เพื่อโจมตีและทุ่มทุนมหาศาลหวังก่อความเสียหายต่อระบบพลังงานด้านตะวันตกยูเครน การโจมตีด้วยขีปนาวุธครั้งใหญ่รัสเซียใช้แผนการโจมตีทางอากาศระยะไกลแบบใหม่และเป็นครั้งแรกที่ฐานทัพอากาศ 4 แห่งจากหลายภูมิภาคต่างๆของรัสเซียมีส่วนร่วมในการโจมตีพร้อมกันตู 95 MS ตู 160 12 ลำบินไกลจากตะวันออกโดยเฉพาะสนามบินยูเครนกาเบเลยาโอเลนยาเองเกล 2 เป็นกรณีแรกที่ถูกบันทึกไว้มีการใช้ฐานทัพอากาศจำนวนมากเช่นนี้พร้อมกันในการโจมตีขีปนาวุธล่อน โจมตีครั้งใหญ่ล้มเหลวเครื่องบินรบ 12 ลำโจมตีไกลจากเอเชียปูตินกำลังโดนหลอกจากลูกน้องข้างกาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้รัสเซียมีการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งมากเป็นประวัติการณ์ในเรื่องของการขึ้นบินกลยุทธ์การโจมตีรวมถึงการใช้โดรนในการโจมตีหลังจากที่เราทำรายงานการโจมตีขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละครับแต่ดูเหมือนว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยืดเยื้อเกือบ12 ชั่วโมงท่านผู้ชมมันโจมตีตั้งแต่ค่ำคืนตอนดึกจนถึงเช้าขณะเดียวกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธนี่แหละครับมันเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันของทางฝั่งยูเครนเพราะฉะนั้นการสรุปข่าวคราวที่เกิดขึ้นมันจึงล่าช้าออกไปเราจึงไม่สามารถสรุปทันนะครับซึ่งเราก็จะมาสรุปเหตุการณ์เมื่อวานในการโจมตีเมื่อวานที่เกิดขึ้นกับยูเครนให้กับท่านผู้ชมฟังในวันนี้ท่านผู้ชมครับรัสเซียสร้างประวัติศาสตร์ในการโจมตียูเครนอีกครั้งนะครับเวลา 7 ชั่วโมงในยูเครนนี่แหละครับซึ่งช่วงกลางคืนนั้นเป็นการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซียที่กินเวลานานตลอดทั้งคืนและเปลี่ยนเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ตั้งแต่เที่ยงของยูเครนจนถึงเช้าเนี่ยนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนของยูเครนจนถึงเช้ารัสเซียได้โจมตียูเครนด้วยโดรนนะครับและขีปนาวุธนะครับตามรายงานเบื้องต้นมีการใช้เครื่องบินตู 95 ถึง 10 ลำตู 160 อีก 2 ลำนะครับรวมถึงมิก 31 4 ลำในการปฏิบัติการโจมตีเมื่อวานนี้และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับที่มีการโจมตีจากฐานทัพอากาศที่ตั้งอยู่ทางภูมิภาคตะวันออกไกลของรัสเซีย มันจึงทำให้การโจมตีต้องล่าช้าออกไปเพราะว่ามันต้องบินระยะทางไกลกว่า 4,000 กิโลเมตรซึ่งมันก็เลยเกิดขึ้นในช่วงสายของวันใหม่แล้วนะครับโดยปกติถ้ามีการใช้งานสนามบินอย่างเช่นโอเลนยาหรือว่าสนามบินเองเกล 2 นี่แหละครับผลกระทบในการโจมตีมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยหรือจะเป็นช่วงเช้าของยูเครนแต่ผลลัพธ์ที่ออกมา ที่รัสเซียพยายามที่จะปรับกลยุทธ์เพื่อหลบหลีกระบบป้องกันของยูเครนแหละครับเมื่อวานนี้อย่างเช่นแพทริออตหรือว่าไอริสทีนี่แหละครับรวมถึงแซมทีด้วยที่มันพัฒนาไปมากดูเหมือนว่าประสบความล้มเหลวท่านผู้ชมดูเหมือนรัสเซียประสบความล้มเหลวอีกครั้งในการโจมตีเมื่อวานนี้ทั้งที่มีการทุ่มทุนงบประมาณมหาศาลและมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการโจมตีเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันด้วยแต่ดูเหมือนระบบป้องกัน ของทางฝั่งนาโต้ชาติตะวันตกเมื่อวานสามารถจัดการเลยทำให้เมื่อวานเป็นการโจมตีที่ดูเหมือนมากไปด้วยกลยุทธ์แต่มันล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งของการโจมตีขนาดใหญ่รัสเซีย ท่านผู้ชมครับรัสเซียทุ่มสุดตัวในการปรับกลยุทธ์เพื่อโจมตีและทุ่มทุนมหาศาลหวังที่จะสร้างความเสียหายต่อระบบพลังงานนะครับด้านตะวันตกของยูเครนการโจมตีด้วยขีปนาวุธครั้งใหญ่นี่นะครับรัสเซียใช้แผนการโจมตีทางอากาศระยะไกลแบบใหม่ท่านผู้ชมและเป็นครั้งแรกที่ฐานทัพอากาศ4แห่งจาก4ภูมิภาคต่างๆของรัสเซียมีส่วนร่วมในการโจมตีพร้อมกันเครื่องบินตู 95 MS และตู 160 จำนวน 11 ลำนี่เลยครับปฏิบัติการจากฐานทัพอากาศ 2 แห่งในตะวันออกไกลซึ่งมันก็ได้แก่ฐานทัพอากาศยูเคนกาและเบเลยานะครับทางตอนเหนือใช้บริการของสนามบินโอเลนยานะครับทางตะวันตกใช้บริการเองเกล2นะครับและนี่เป็นกรณีแรกนะครับที่มีการบันทึกไว้ว่ามีการใช้ฐานทัพทางอากาศจำนวนมากเช่นนี้พร้อมกันในการใช้ขีปนาวุธล่อนในการโจมตีรวมถึงมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์โดยการบรรจุขีปนาวุธล่อนใหม่ให้กับเครื่องบินตู 95 MS 3 ลำและตู 160 อีก 1 ลำดำเนินการไม่กี่ชั่วโมงก่อนออกปฏิบัติการนะครับ ก่อนออกปฏิบัติการรบที่เองเกล2ซึ่งดูเหมือนกลยุทธ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับใช้เพื่อทำให้การตรวจจับเครื่องบินในช่วงแรกนี่แหละครับมันทำได้ยากและขัดขวางการคาดการณ์การโจมตีแต่หลังจากที่มีการปล่อยขีปนาวุธแล้วท่านผู้ชมครับเครื่องบินบางลำนี่แหละครับมันได้ลงจอดอีกครั้งหนึ่งที่ฐานทัพอากาศเองเกล2เพื่อบรรจุขีปนาวุธล่อนชุดใหม่แต่ดูเหมือนกลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่ประสบผลสำเร็จไม่สามารถสร้างความเสียหายเหมือนที่คาดการไว้ สรุปเหตุการณ์การโจมตีเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับมีการใช้เครื่องบินตู 95 จาก 4 สนามบิน 10 ลำนะครับและด้วยกลยุทธ์หลากหลายใช้ขีปนาวุธล่อนนะครับจากตู 95 20 ลูกนะครับลำหนึ่งก็บรรทุกได้ 2 ลูกอันเนื่องมาจากว่ามันต้องเดินทางไกลนะครับซึ่งมาจากด้านเอเชียของเราด้านตะวันออกนะครับขณะเดียวกันมีการขึ้นบินตู 160 2 ลำมีการใช้ขีปนาวุธถึง 10 ลูกโดยมีการขึ้นบิน วนมาบรรจุขีปนาวุธล่อน KH-101 ซ้ำที่เองเกล2นะครับโดยใช้จุดปล่อยที่นิชนีโนฟโกรอดรวมถึงโวโกกาดนะครับทางตอนกลางค่อนลงมาทางใต้ของประเทศมีขีปนาวุธคินซาน4ลูกจากเครื่องบินมิก31ยิงมาจากพื้นที่ลิเปตด้วยนะครับอิสคันเดอร์เคอีก5ลูกไม่มีรายงานการใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบจากทะเลดำนะครับอาจจะเป็นผลจากการโจมตีที่โดนซับซีเบบี้ไปถล่มนะครับเรือดำน้ำในโนโวรอสซีสเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้เรือต่างๆในพื้นที่แถบนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นการโจมตีจากทะเลดำเมื่อวานมันจึงไม่เกิดขึ้นแต่ผลการโจมตีปรากฏว่าท่านผู้ชมครับขีปนาวุธล่อนทั้งหมดที่ยิงมาจากทั้งตู 95 ตู 160 และอิสคันเดอร์เค 35 ลูกนี่แหละครับถูกทางฝั่งของยูเครนสกัดกั้นได้ถึง34ลูกนั่นหมายความว่ายูเครนสกัดกั้นได้เกือบทั้งหมดนะครับถ้ายูเครนสกัดกั้นได้จริงตามที่ปรากฏนั่นนะครับนั่นหมายความว่าการใช้ขีปนาวุธล่อนที่ยิงจากระยะไกลเหล่านี้เนี่ยนะครับเรดาร์มันสามารถล็อกเป้าได้หมดจนสามารถแบ่งให้ระบบป้องกันต่างๆทำลายนะครับซึ่งอาจจะรวมถึงการใช้ระบบป้องกันที่มีอยู่ทางภาคพื้นอาจจะมีเครื่องบิน F-16 มิลาด 2000 นี่เลยครับขึ้นร่วมในการสกัดกั้นได้เพราะว่าเราก็เคยนำคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นจากการที่ F-16 นี่เลยครับกำลังไล่สอยขีปนาวุธล่อน KH-101 กลางอากาศมาแล้วนะครับและดูเหมือนเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมมีเฉพาะขีปนาวุธคินซาน4ลูกเท่านั้นเลยครับที่มันสามารถหลบหลีกระบบป้องกันภัยอากาศและสามารถกระทบเป้าได้ความเสียหายส่วนใหญ่มันจึงเกิดขึ้นในเรื่องของภาคส่วนพลังงานเกิดขึ้นทางด้านตะวันตกของยูเครนรัสเซียยังใช้เป้าหมายในการโจมตีพลังงานนี่แหละครับเพื่อทำให้ความหนาวเหน็บที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวนี่นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวยูเครนต่อไป สำหรับปริมาณโดรนซาเอ็ดที่มีการใช้งานเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เรานำเสนอว่ารัสเซียสะสมโดรนซาเอ็ดและอื่นๆรวมๆแล้วกว่า 2,000 ลำเมื่อวานมีการใช้โดรนซาเอ็ดและมีการใช้โดรนอื่นๆที่มีการบันทึกไว้ทั้งหมด635 ลำนะครับซึ่งมีการบินก่อกวนโจมตีตลอดทั้งคืนยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนได้ทั้งหมด587 ลำนะครับรวมแล้วมีการใช้โดรนและขีปนาวุธเมื่อวานนี่แหละครับ673 รายการแบ่งเป็นโดรน635 ลำขีปนาวุธ35 ลูกสกัดกั้นได้621 รายการมันก็แบ่งเป็นโดรน587 ลำขีปนาวุธ34 ลูกขณะที่ความเสียหายส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นกับภาคพลังงานไฟฟ้าซึ่งก็ยังเป็นเป้าหมายในการโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนของรัสเซียหวังสร้างความหนาวเหน็บในฤดูหนาวอันโหดร้ายขณะที่ถ้ามองในเรื่องของการลงทุนเมื่อวานเมื่อ มองในเรื่องของการลงทุนในการโจมตีเมื่อวานท่านผู้ชมครับมีการใช้ขีปนาวุธร่อน KH-101 35 ลูกลูกหนึ่งมันก็ราคาประมาณ3ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับรวมๆแล้วมันก็เกือบ100ล้านดอลลาร์นะครับคินซาน4ลูกนี่ก็40ล้านดอลลาร์นะครับโดรนซาเอ็ด635ลำมันก็ประมาณกว่า10ล้านรวมๆแล้วเมื่อวานมีการใช้ทั้งโดรนและขีปนาวุธรวมถึงการบริหารการจัดการเครื่องบินการเติมน้ำมันกลางอากาศนี่แหละครับ ตัวเลขการลงทุนเมื่อวานในการโจมตีมันอาจทะลุตัวเลข200ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยมันก็เกือบ 6,000 ล้านดอลลาร์ 6,000 ล้านบาทท่านผู้ชมพอๆกับไทยเนี่ยนะครับใช้โจมตีกัมพูชาใน3วัน ดูเหมือนรัสเซียขาดทุนถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการลงทุนและผลสัมฤทธิ์ในการโจมตีที่หวังสร้างความเสียหายให้กับยูเครน ท่านผู้ชมครับสมทบด้วยบทความของสื่ออย่าง Financial Times ครับท่านผู้ชมครับที่มันมีรายงานนะครับว่านายพลรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาเลรี กีราซิมอฟเนี่ยนะครับมักจะรายงานความสูญเสียของกองทัพยูเครนให้ปูตินทราบเกินจริงนะครับโดยเน้นย้ำถึงข้อได้เปรียบของรัสเซียนะครับว่ามีความก้าวหน้ามีความคืบหน้าสามารถยึดพื้นที่ต่างๆของยูเครนได้และลดทอนความล้มเหลวของตนเองขณะเดียวกันการที่พูดเกินจริงนี่แหละครับมันไปลดทอนความจริงที่เกิดขึ้นในสนามรบทำให้เกิดภาพที่สวยงามของสงครามมันก็เลยส่งผลให้ปูตินนี่แหละครับเชื่อมั่นในความสามารถของรัสเซียเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ที่จะได้รับชัยชนะและปฏิเสธการประนีประนอมในเรื่องของการเจรจาแม้มันจะมีปัญหาที่แท้จริงในแนวหน้ารวมถึงปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละครับซึ่งมันก็เกิดผลขึ้นแล้วอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจน้ำมันรายได้นี่นะครับมันกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดูเหมือนปฏิเสธปูตินพยายามที่ปฏิเสธความจริงดูเหมือนว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับมันออกมาจากแหล่งที่มาเจ้าหน้าที่ตะวันตก2รายที่ไม่เปิดเผยนะครับแต่ดูเหมือนในสถานการณ์จริงนี่แหละครับในสนามรบที่เรารายงานให้เป็นประจำประจำทุกวันนี่แหละครับเราก็พอมองเห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นสูญเสียในพื้นที่แนวหน้าอย่างมากนั่นหมายความว่าปูตินกำลังถูกลูกน้องข้างกายนี่นะครับหลอกให้เชื่อถึงความสำเร็จอยู่ทุกวันทุกวันทั้งที่ในสนามรบจริงในสนามแนวหน้านี่นะครับมันเต็มไปด้วยความล้มเหลวมันจึงทำให้เหล่าขุนพลต่างๆเหล่านี้นี่นะครับทยอยหายไปทีละคนทีละคนเหมือนกันครับท่านผู้ชมจากการพูดเท็จพูดหลอกท่านผู้นำจนทำให้ดูเหมือนเหล่าขุนพลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถูกปิดชีพไปทีละคนเหมือนคนทีละคนเหมือนกันจากการพูดเท็จหลอกลวงท่านผู้นำ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ